ก็คือบริษัทของเราเนี่ยค่ะเป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะภายใต้แบรนด์เจ้าช้างไวไฟค่ะโดยที่สินค้าหลักของเราเนี่ยจะเป็น รถเกี่ยวนวดข้าวรถเกี่ยวนวดข้าวโพดแล้วก็มีรถตีดิน โดยที่ลูกค้าของเราเนี่ยก็มีทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยมีส่งออกไปแปดประเทศทั่วโลกโดยที่สาขาในเมืองไทยของเราเนี่ยก็มีทั้งหมดแปดที่แล้วก็มีหนึ่งที่เราขยายไปเปิดที่ประเทศกัมพูชาจังหวัดพัตตาบอง ตัวเองเนี่ยไม่ได้เรียนจบมาเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมเราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคมากนักแต่ว่าโชคดีที่ว่าเราก็มีทีมเทคนิคทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่แข็งแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย passion ของเราเนี่ยสินค้าที่ดีมีคุณภาพเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยจะไม่ทราบว่าแบรนด์ไทยเนี่ยก็สามารถแข่งขันได้เราก็เลยมองว่าเราเนี่ยมี passion ที่จะทำให้เจ้าช้างเนี่ยเป็น global brand ของทางแพทเนี่ยค่ะเป็นรุ่นที่สองที่เข้ามารับรับช่วงต่อจากคุณแม่นะคะก็ดำเนินธุรกิจมา สี่สิบห้า ปีแล้วในประเทศไทยแล้วก็เราถือเป็นเจ้าแรกๆที่ได้เข้ามาทำตัวรถเกี่ยวนวดข้าวซึ่งเดิมเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะคะแต่ถ้าเน้นไปที่ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยเรามีการแต่งตั้ง dealer ที่ประเทศพม่าแล้วก็ประเทศกัมพูชานะคะรวมถึงตัวบริษัทเองเนี่ยก็ไปตั้งบริษัทอยู่ที่ประเทศกัมพูชาด้วยหนึ่งบริษัทเพื่อที่จะเข้าไปให้บริการลูกค้าได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นว่าเมืองไทยเนี่ยทำการเกษตรมายาวนานนะคะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะมีภูมิอากาศที่เฉพาะเวลาเราพัฒนาตัวเครื่องจักรเนี่ยค่ะเราก็พัฒนาให้มันเฉพาะเจาะจงกับกลุ่มประเทศซึ่งมีภูมิประเทศใกล้เคียงกัน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยค่ะแบรนด์ที่เมืองไทยเนี่ยค่ะจะใช้คำว่าเจ้าช้าง Wi-Fi ในต่างประเทศเนี่ยเราใช้แบรนด์ว่าเจ้าช้างให้สั้นขึ้นแล้วก็ติดหูมากขึ้น ของแพทก็จะได้เข้าเรียนตัวโครงการ AEC Business Leader ของธนาคารกรุงเทพนะคะเป็นรุ่นที่สองนะคะโดยที่จะโฟกัสไปที่ประเทศกัมพูชาถ้าเราเนี่ยมีความสนใจในตลาดต่างประเทศเนี่ยสมควรที่จะมาเข้าร่วมกับโครงการ AEC Business Leader ของธนาคารเพราะว่าเป็นโครงการที่จัดมาเพื่อให้ความรู้กับผู้ประกอบการที่ต้องการจะไปเปิดตลาดที่ต่างประเทศโดยเฉพาะสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือว่าธนาคารเนี่ยมี vision มากในการที่จะไป ตั้ง เอ่อเขาเรียกว่าเป็นสำนักงานตัวแทนนะคะอยู่ในต่างประเทศหลายๆที่เนี่ยตั้งมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความรู้มี connection มี ไอเดียต่างๆที่จะสามารถแนะนำให้เราได้ ไปเปิดบริษัทที่กัมพูชาเสร็จแล้วเนี่ยก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งซึ่งเรียนมาด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าน้องแพทเออไหนๆก็ได้เข้ามาทำธุรกิจอยู่ในกัมพูชาแล้วเนี่ยอยากจะให้มาเข้าร่วมเป็นกรรมการสภาไทยกัมพูชานะคะเพื่อที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเพื่อให้ธุรกิจระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเนี่ยเติบโตมากขึ้น ในช่วงที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยค่ะเราจะมีปัญหาเรื่องของการขนส่งสินค้าให้กับลูกค้าเราไม่สามารถที่จะออกนอกพื้นที่เพื่อไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้เวลาไปส่งแล้วอะค่ะก็จำเป็นที่จะต้องไปสอนลูกค้าใช้งานอันนี้จะเป็นปัญหาหลักมากๆเลยของแพท ซึ่งมันเกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยเพราะว่าต่างประเทศตอนนี้ล็อกดาวน์มาประมาณหกเดือนละไม่สามารถเข้าออกได้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นวิดีโอคอลถ้าเราได้เครื่องจักรที่ดีเทคโนโลยีที่ดีมันจะช่วยเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพลดความยุ่งยากต่างๆลงไปค่ะเป้าหมายของเกษตรพัฒนาคือความก้าวหน้าของเกษตรกรค่ะ